สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม SMITE LEGENDS ผมโดยคอนเทนต์วันนี้เราจะมาพูดถึง spell กันนะผมเมื่อกี้จะพูดว่า rune <laughs> เราจะมาพูดถึง spell ที่ได้รับการปรับมาใหม่ถึง 3 อันหลักๆนะครับผมซึ่งปรับมาเนี่ยบางอันก็ work ขึ้นบางอันก็ไม่รู้ว่าปรับทำไมนะผมนะ รู้สึกว่ามันจะมีปรับ4อันนะผมจะขออนุญาตพูดถึงแค่3อันเนาะนะครับผมโดย spell แรกที่ได้รับการปรับขออนุญาตพูดถึงก่อนก็คือ spell ป้องกันอะไรนะปกป้องนะผมนะป้องกันอะไรล่ะ <laughs> spell ปกป้องหรือ spell โล่นั่นเองนะผม spell นี้นะผมจะค่อนข้างง่ายเลยผมก็คือเมื่อเรากดไปเราจะได้รับเกราะป้องกันทันที
が全部砕なくなるまで全ての敵を切る。
40% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมโดยโล่อันนี้หรือเกราะป้องกันอันนี้จะอยู่3วินาทีและ cooldown 30 วินะครับซึ่งอันเดิมนะผมนะก่อนที่มันจะปรับมาเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์โล่เนี่ยมันจะให้เลือดเนี่ยอะไรว่าเอฟเฟกต์สูงสุดของเลือดแค่ 30% เท่านั้นนะผมจะให้แค่ 30% ของเลือดนะครับซึ่งเวลาคงอยู่ของมันก็จะแค่2วินะผมไม่ใช่3วินะครับผมนะแต่ cooldown นะผมมันจะค่อนข้างไวก็คือ 20% นะผมและสามารถให้เพื่อนได้นะครับ spell ปกป้องหรือ spell โล่นี้สามารถให้เพื่อนได้นะผมเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้คือมันให้เพื่อนไม่ได้แล้วนะผมก็คือกดปุ๊บเนี่ยคือได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะผม 40% นะครับ ซึ่งปรับมาแบบนี้ดีหรือเปล่านะผม cooldown ก็เพิ่มมาตั้ง10วิผมจาก20เป็น30เนาะ work ไหมคำตอบก็คือ work มากๆนะผมสำหรับแท้งหรือตัวที่เลือดเยอะๆนะผมหรือพวกที่กลัวตายนะผมนะป้องกันการตายนะผมแท้งดียังไงนะผมดูไคเซอร์นะฮะ คือมันได้ตั้ง 40% ของ HP นะผมนะ ได้เยอะมากๆนะครับแถมเกราะป้องกันอยู่ตั้ง3วินะผมเอาตรงๆคือมัน work มากๆนะถึงมันจะให้เพื่อนไม่ได้เนี่ยแต่มันก็ใช้กับตัวเองไงดูเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะผมเลือดไคเซอร์ของผมก็คือ6958กดไปป้าบ9742เยอะชิบหายนะครับผมแต่มันก็อยู่แค่3วิเท่านั้นนะผมสำหรับ spell อันนี้นะครับซึ่งคำถามก็คือมันดียังไงเดี๋ยวสำหรับ spell แบบใหม่นะผมโอ้โห <laughs> ผมลองสแปมกดดู <laughs> spell แบบใหม่เอ้ยมันปรับมาใหม่ดียังไงผมให้เพื่อนก็ไม่ได้เนาะสำหรับแท้งมันดีตรงที่ว่านะผมอย่างไคเซอร์ผมเนี่ยเวลาเปิด ulti นะผม what if ไคเซอร์ไปเปิด ulti กลางดงตีนนะฮะกดไปเนี่ยผมแต่ว่าวงอยู่ตรงบอทหนึ่งนะนี่โดดไปปุ๊บกด ulti ป้าบแล้วเราก็กด spell นะผมนะกันโดนตีนนั่นเองนะครับจังหวะที่เราเปิด ulti เนี่ยเราโดนตีนแน่นอนอย่าง 100% นะครับประมาณนี้นะผม มันจะใช้ได้ดีมากสำหรับแท้งนะผมเอาไว้กันตีนกันตายนะครับไม่ง่ายเลยคือกันตายนั่นเองนะผมกันโดนยำตีเนาะหรืออย่างดองกี้ก็เช่นกันนะผม what if นะผมดองกี้มี ulti กดไปนะครับผม ulti ปึ๊บแล้วกดโล่ไว้นะฮะมันก็จะทำให้ชีวิตดองกี้เนี่ยยืนนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถึง cooldown มันจะเพิ่มขึ้นมาแต่มันก็ค่อนข้างคุ้มมากๆสำหรับแท้งนะผมว่าเพราะว่ามันได้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนถ้าถามว่าใส่ตัวอื่นไม่ดีหรอนะผมอย่างทิวฟิงที่เมื่อก่อนเนี่ยผมแนะนำโร่ใช่ไหมเพราะว่าเอามากันตายเดี๋ยวคำตอบก็คือดีเหมือนเดิมนะครับแต่นะมันดีเหมือนเดิมแต่แค่อันอื่นอ่ะมันอาจจะใส่แล้วคุ้มกว่านั่นเองครับผมซึ่งเราจะพูดในส่วนของถัดไปนะครับผมนะสำหรับ spell ปกป้องนะครับผม <laughs> ปกป้อง โอ้ยปากผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมนะ spell ต่อมาที่รับการปรับก็คือ spell อันนี้เดี๋ยวผมฟื้นฟูนะผมนะ ปรับมาเนี่ยอันนี้เนี่ยค่อนข้างปรับมาดีนะ แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่างงไหม <laughs> ปรับมาดียังไงให้ไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่านะผมนะ ก็คือปรับมาแบบใหม่เดี๋ยวผมมันจะฟื้นฟูพลังชีวิตของตนเองและสมาชิกรอบบริเวณนะผมนะ1,500นะครับซึ่งมี cooldown ทั้งหมด 40 วินะผมนะ ซึ่งไอ้ spell นี้มันปรับมายังไงนะผมเมื่อก่อนเนี่ยคือมันจะเป็น spell ที่กดแล้วได้คนเดียวนะผม ซึ่งมันจะเป็นตามเปอร์เซ็นต์เลือดมั้ง ในอะไรนะในเว็บมันไม่ได้เขียนนะผมว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะผมจำไม่ได้แล้วนะผมแต่มันจะปรับมาใหม่นะก็คือ มันให้ heal เนี่ย fix เลยนะผมก็คือให้ไปร้อยให้ไปเลยนะผมเลือด1,500นะฮะแต่ให้เพื่อนได้นะผมแต่ cooldown เนี่ย ค่อนข้างนาน พูดตรงๆคือ cooldown ค่อนข้างนานนะผมนะ40 วินะครับผม ซึ่งปรับมาใหม่นะอันเดิมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครใช้อยู่แล้วแต่ spell เด้งเลือดนะผมนะไปใส่โลคุ้มกว่าใช่ไหมแต่ปรับมาใหม่นะมันสามารถให้เพื่อนได้นะผมนะดูผมกดไปนะจึ๊บ เห็นปะได้เลือด1,500นะผมได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งมันสามารถให้เพื่อนได้เหมือนกันนะผมตัวไหนที่ใส่แล้วคุ้มก็มีแค่พวกที่แข็งๆหรือพวกที่สายฮิวอย่างออกเตเวียหรือพวกอะไรพวกนี้นะผมนะ เราสามารถไปกดพร้อมให้เพื่อนได้นะผมเนี่ยจึ๊บเป็นไงนะครับ
ライト・オブ・ライトが奴らの手に渡ることだけは
มันก็ดี นะ เอาตรงๆคือปรับมาเนี่ยไอ้ spell อันนี้มันค่อนข้างดีนะผมมันดีนะแต่
あってはならない。
cooldown มันเดือดไปนิดนึงพูดตรงๆคือ cooldown มันค่อนข้างเดือดไปนิดนึงนะผมนะตั้ง40วินะครับ ตัวที่ผมมองว่าน่าจะใส่แต่น่าจะเป็นพวกที่แบบว่าเอามา sup เพื่อนอะอย่างออกเตเวีย มายาก็ใส่ได้แต่ใส่เนี่ยจะคุ้มกว่าอะไรทำนองเนี่ยนะครับผมนะออกเตเวียโกดี้นะครับผมประมาณนี้นะครับหลายๆตัวเอาตรงๆมันใส่ได้ไอ้ spell เนี่ยมันใส่ได้ดีนะครับผมแต่แค่
村が焼けたその日は
หลายๆตัวใส่อันอื่นมันคุ้มกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะผมก็เอาตรงๆนะการปรับ2อันนี้นะผมระหว่างโล่กับปัญญามันสลับกันนะเมื่อก่อนเนี่ยเด้งเลือดเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ตัวเองนะผม
晴れていた。
แต่ตอนนี้ก็คือเด้งเลือดเนี่ยใช้ได้แบบว่าใช้ให้เพื่อนได้แล้วนะผมกับโล่เนาะที่เมื่อก่อนโล่ให้เพื่อนได้แต่ตอนนี้ก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะผมโล่ให้ตัวเองอย่างเดียวนะครับ ก็ปรับมาค่อนข้างดีนะโล่เนี่ยผมมองว่าแค่เปลี่ยนจุดประสงค์ในการใช้นิดนึงนะผมนะคือแอบแบบว่าเฉพาะกินนิดนึงนะผมเฉพาะตัวนิดนึงแต่ก็ยังใช้ได้ทุกตัวอยู่นะผมขึ้นอยู่กับสไตล์ play แต่ละคนนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันได้เปอร์เซ็นต์เลือดขึ้นค่อนข้างเยอะนะผมได้โล่ค่อนข้างเยอะเนาะปกติเราก็กดโล่กันตายกันอยู่แล้วนะผมแค่มันกดพร่ำเพรื่อไม่ได้แล้วไงเพราะ cooldown มันเพิ่มขึ้นมาตั้ง10วินะครับก็อาจจะต้องกดแบบว่าจังหวะที่แบบว่าโดนตีนิดนึงนะครับผมแบบคิดว่าจะโดนตีอยากก็ค่อยกดอะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งตัวที่ใส่แล้วคุ้มก็เอาตรงๆก็ทุกตัวนั่นแหละแต่จะพวกที่แทงหรือพวกที่ ulti ยืนนิ่งอยู่กับที่จะใส่แล้วคุ้มมากๆนะฮะอย่างเช่นไคเซอร์นะเอาพวกแทงผมไม่นับแล้วกันนะ พวกที่ ulti ยืนนิ่งนะผมอย่างไบเออร์นะครับผมใส่โล่จะคุ้มมากเมื่อเรากด ulti นะผมเราโดนยับตีแน่นอนเนี่ยใส่โล่มาจะคุ้มมากๆนะครับอลิสนี่ไม่ใช่ พูดทำไมนะครับผมนะ <laughs> Hook กับ Flare นะผมอะไรทำนองนี้เนาะแต่ใส่อันอื่นจะคุ้มกว่านะฮะพูดทำไมอีกแล้ว ลาวี่นะผมใส่โลก็ค่อนข้างคุ้มนะผมใส่อันอื่นอาจจะคุ้มกว่านะผมนะใส่โลมันคุ้มมากเพราะว่าเราระหว่างที่เรา ulti เนี่ย what if เราหยิบไปเล่น rank หยิบลาวี่ไปเล่น rank เนี่ยเราเปิด ulti ปุ๊บเราจะโดนศัตรูเนี่ยยำตีนอยู่แล้วนะครับโดนศัตรูยำแน่นอนนะผม <laughs> ทั้งดองกี้เอ่ยเซเปต้าเอ่ยนะฮะเพราะงั้นเนี่ยใส่โล่มาเพื่อกันตายก็อาจจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เรามิดโกดี้นะครับอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มนะผมก็คือพินอคคิโอกับพล็อกนะผมนะแต่พล็อกใส่อันอื่นจะคุ้มกว่านะครับแต่พินอคคิโอเนี่ย ถ้าเราแบบว่า ชอบไปเปิด ulti กลางดงต้องติงนะครับผมนะกลางดงต้องติงนะครับใส่โลก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะผมสำหรับปกป้องนะครับประมาณนี้เนาะตัวอื่นก็แล้วแต่สไตล์เพลงของแต่ละคนละกันนะผมไม่พูดเยอะละกันเนาะ
近づかないで。
ส่วน spell เด้งเลือดนะผมใส่ตัวไหนคุ้มมากนะผมก็ตามที่ผมบอกไปนะตัวที่มัน
何の罪もない人まで。
แข็งๆนะผมใส่ sup เพื่อนอยู่แล้วนะก็ใส่อาจจะคุ้มนะผมนะอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเกี่ยวกับสไตล์ play นิดนึงนะผมเรามากับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเราดิวกันกับเพื่อนนะผมว่าเราใส่เลือดไปให้แล้วตอนนี้ก็อาจจะคุ้มนะครับจบไปแล้วกับ spell สายป้องกันทั้งสองนะผมมาต่อไปนะผมจุดเด่นค่อนข้างเป็นพระเอกนิดนึงนะผมก็คือ spell แตกร้าวนะครับผม spell นี้ปรับมาเนี่ยมันปรับมาเข้าใจง่ายมากๆโดนแต่ดีขึ้นโคตรโคตรนะฮะปรับมาแบบเข้าใจง่ายแต่ดีขึ้นมากๆนะครับผม
この角が全部砕けてなくなるまで、
ปรับอะไรมาผมอย่างแรกก็คือเวลาในการใช้งานนะผมนะคือทุกคนไปอ่านเต็มๆเอาเองนะผมจะพูดแบบย่อๆนะผมก็คือเวลาการใช้งานนะผมจะปรับใหม่จาก3วิเป็น6วินาทีแต่ผมคูณ2มาเลยกันทีเดียวเชียวนะครับ
すべての敵を切る。
แต่นะผมไอการอะไรนะถูกปรับใช้1ครั้งเนี่ยก็คือทุกครั้งที่ติดของแตกร้าวเนี่ยมันอาจจะเพิ่มเวลาขึ้นมานิดนึงผมจาก 0.1 เท่าไหร่ไม่รู้เป็น 0.25 นะครับผมนะก็เพิ่มมาตัวเลขหนึ่งนะครับผมและ cooldown เพิ่มขึ้นมาตั้ง5วิฮะไม่สิต้องบอกว่าแค่5วินะครับผม spell Rupture บีดียังไงนะผมเมื่อก่อนก็คือมันจะเป็น spell ที่เมื่อเรากดปุ๊บแล้วเราตีเนี่ยมันจะทำ damage เสริมแบบนี้เรื่อยๆนะผมเห็นไหม ทุกคนจะเห็น damage 101ที่มันขึ้นมาอยู่นะฮะซึ่งมันจะติดเรื่อยๆจนกว่าเราจะหยุดตีนะผมเห็นว่าเวลาในการคงอยู่ของมันจะรีเรื่อยๆนะผมซึ่งมันดีมากๆนะครับแต่นะผมข้อเสียของมันก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันติดแค่3วิเท่านั้นเว้ยเวลาในการใช้งานของมันเนี่ยก็คือเราต้องรีบตะบี้ตะบันไปไล่ตีชาวบ้านเนี่ยต้องตีภายใน3วิเท่านั้นนะผมซึ่งมันค่อนข้าง แย่นะผมนะมันตีไม่ทันนะผมบางจังหวะมันตีเขาไม่ทันนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับมาใหม่เนี่ยที่เป็น6วิเนี่ยมันเลยดีมากๆนะผมมันทำให้เราแบบว่า
この目が
ใช้ได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นอ่ะ
朽ち果てるまで。
ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับเราแบบว่าไม่ต้องไปกลัวอะไรต่อมีอะไรเลยแล้วผมนะก็กดไปเปิดแล้วก็ตีปั๊บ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 ไปตีไปเรื่อยๆนะผมนะ
みんなのために。
ซึ่งมันดีมากๆนะผมถึงแม้อัตราการติดของมันจะเพิ่มขึ้นมาตั้งวิหนึ่งก็เถอะเอ้ยนิดนึงก็เถอะนะเสี้ยววินะผมพูดได้เลยว่ามันเพิ่มขึ้นมานิดนึงจริงๆนะผมเสี้ยววินะฮะ แต่มันสามารถทำให้เราเนี่ยไหลไปได้ยาวมากยิ่งขึ้นนะผมนะเนี่ย what if ตีไปเนี่ยพอตีพอตายปุ๊บนะผมมีคนอื่นแล้วก็รีบๆตะบี้ตะบันไปตีนิดนึงนะผมแล้วก็ไล่ตีนะฮะซึ่งมันไม่ต้องแบบว่ารีบมากกว่าเดิมอ่ะประมาณนี้นะครับผม แต่ก็มีข้อเสียนะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะผมนะ <laughs> มาผมบอกข้อดีไปแล้วนะผมขอบอกข้อเสียเกี่ยวกับทิวฟิงหน่อยแล้วกันนะผมนะ What if ทิวฟิงใส่ไอ้ spell Rupture อันนี้นะผมนะ spell แตกร้าวนะผม ข้อเสียคืออะไรนะครับ ฟักทองของทิวฟิงนะผมเมื่อเราฆ่าศัตรูเนี่ยเปิบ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 เห็นไหมเราจะได้1 stack นะผมนะแต่ถ้าเราฆ่าด้วยศัตรูด้วย ulti นะผมปึ๊บ เราจะได้2 stack นะผมแต่ถ้าเรากด Rupture นะผม
祈るか？
<laughs> ถ้าเรากด Rupture นะผมนะมันจะนับว่าเป็นถ้าโดน Rupture ฆ่าตายมันจะนับว่าเป็น stack เดียวเว้ยแล้วกดดูนะผมกดไปปั๊บ แปะเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้ผมกด ulti ฆ่าศัตรูแท้ๆแต่ผมได้แค่ stack เดียวนะผมนะเพราะ Rupture มันเป็นฮิตสุดท้ายนะครับผมมันก็เลยว่านับติดจาก Rupture ฆ่าไม่ได้นับว่าเป็น ulti ฆ่านะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับผม <laughs> ตรงนี้นะผมซึ่งถ้าเราใช้2 stack เนี่ยมันจะนับว่าเป็นอะไรฆ่าวะเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยแล้วกัน ปั๊บ
みんなのために。
นับเป็น ulti อยู่นะผมถ้า2 stack ล่ะ stack เดียว <laughs> ก็ระวังกันนิดนึงนะครับผมนะถ้าจะเล่นทิวฟิงแล้วเอาไปไหลเนี่ยก็ระวังกันนิดนึงนะครับผม Rupture เนี่ยมันดีก็จริงนะครับแล้วก็มีข้อเสียอยู่นะครับผม
灰になって
<laughs> ประมาณนี้นะผมนะสำหรับ spell Rupture นะครับผม
散るとしても、この角が全部砕けてなくなるまで
เอาเป็นว่ามันปรับมาใหม่เนี่ยค่อนข้างดีนะผมมันทำให้
全ての敵を切る。
ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นพูดอย่างนี้แล้วกันนะผมสรุปโดยรวมก็คือ spell Rupture น่ะมันใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโคตรๆนะครับผมนะพูดเลยว่าโคตรๆนะผมเพราะเวลาคงอยู่ของมันจาก3วิเหลือกลายเป็นตั้ง6วินะครับ cooldown เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะผมนะเพิ่มมาแค่5วินะครับผมปิดจากไอ spell ป้องกันนะผมนะเพิ่มมา 10% แต่ cooldown ก็เพิ่มมาทั้ง10วินะครับประมาณนี้เนาะสรุปสั้นๆอีกครั้งนะผมสำหรับ spell ที่ปรับมาใหม่3อย่างนะผมว่าปกป้องเด้งเลือดนะผมฟื้นฟูนะผมแล้วก็แตกร้าวนะครับผมเรียกภาษาไทยแล้วกันนะ ปกป้องนะผมปรับมาค่อนข้างดีนะฮะแค่ให้เพื่อนไม่ได้อาจจะเพราะเฉพาะทางขึ้นนิดนึงแต่ก็ค่อนข้างดีอยู่นะผมยังนับว่าดีอยู่นะครับประมาณนี้ ส่วน spell ฟื้นฟูนะผมปรับมา work อยู่เหมือนกันนะให้เพื่อนได้เนี่ยแต่ cooldown เยอะไปนิดนึงนะฮะอาจจะต้องดิวกับเพื่อนนิดนึงถ้าจะเอาไปใช้นะครับผม <coughs> และสุดท้ายนะผมก็คือ spell แตกร้าวนะผมบอกเลยว่าปรับมาใหม่ใช้งานง่ายขึ้นเยอะนะผมมีเวลาให้ใช้เนี่ยเยอะมากๆนะผมไปไม่ต้องเป็นอะไรตะบีตะบันตีเขาแล้วนะครับผมนะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับค่อนข้าง work นะประมาณนี้ส่วนตัวผมมองว่านะผม spell โล่เนี่ยถึงมันจะปรับมานะแต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนฟื้นฟูนั่นแหละอย่างที่ผมว่าไปแต่ผมดิวกับเพื่อนหน่อยนะผมว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่ตัวละครแล้วแต่คนใช้แล้วกันว่าใช้ได้ดีอะไรขนาดไหนนะฮะไอตัวที่ใช้ได้ดีอยู่แล้วมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะผมแต่ตัวที่ใช้แล้วไม่ดีก็คือไม่ดีเหมือนเดิมนะเพราะงั้นก็ระวังกันด้วยนะครับโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เดี๋ยวผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโนตัดวันนี้บ๊ายบายครับ